สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมส์ทิพนายอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเกม pubg นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมเล่นไปหลายตาเนี่ยก็ไม่สามารถได้ที่หนึ่งเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันตรุษจีนผมก็เลยว่าจะมาใส่ชุดสีแดงเนี่ยเพื่อไปลุยศึกนี้ซะหน่อยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบว่าได้ที่หนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับผมจะได้ที่หนึ่งกันไหมเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ
เราเขาเลือก
เรียบร้อยตัวเจียงว้ามาแล้ว
มี
ชุกแดงแรงกว่าใคร
เออ
Let's go เลยอาติ
แม่นเนาะว่าบักห่านึกว่าเป็นลายแล้วเป็นลายแล้วว่า
<laughs> อย่างท้อ มิดไนท์ขับไงกลุ่มมิดไนท์ครับแล้วกูไปเข้าไปดู
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละ
กู กูมิดไนท์แอลกอฮอล์
เออ เออมิดไนท์ก็
พูดแอลกอฮอล์แล้วนะไม่พูดเหล้าเลยนะ
เออ เออ เออ
แอ
มึงขำประหยัดเหรอฮะ
แอหน้า
อ้าว
กูรู้สึกว่ามันเหมือนไม่เข้ากับไอ้นี่
<laughs> อีหลี มันไม่เข้าจะหายเลย
เออ
โดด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  มีคงลงไหมวะ
แค่นั้นแหละ
ไม่มีคงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงมันเป็น Free Fire ไงมัน Free Fire ไง
เออเออของฟรีไฟได้ประเด็นนะแม่งตอนแรกกูนึกว่า
เฮ้ยมีอยู่ไอ้สัส
pubg นะ
Free Fire สปอนเซอร์ไง
เออเป็นฟรีไฟเฉย
โอ้โหแม้เรียบร้อยบ้านกู
บอกออมมึงมาเข้าบ้านเดียวกันกับกูไอ้สัตว์กูลงก่อนมึงอีก
กูลงก่อนกูลงหลังคาควย
เอาวะ กัดกันอีกแล้วสองคนนี้
กูก็ลงหลังคา
เขาบอกเมื่อวานว่าเขาจะแพท
ไม่วันนี้เขาซุ่มเล่นเว้ยวันนี้กูเห็นตีซุ่มเล่น
อันนี้คือใครยิงวะเนี่ย เสียงแม่งอย่างกับปืนแก๊ปไอ้สัตว์
เล่น เล่นเก่งเล่นเก่งมีพัฒนาการที่ดีวะอนาคตทีมอยู่ไม่ไกลวะเล่นเก่งเล่นดีด้วย
อืม ต้องอนาคตเป็นของกูไม่ไกลแล้วอะ
<laughs>
เห็นมากกูว่านั่นแหละคน
เอ้ย ทำแม่งด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนไม่มีเลยมั้งเนี่ย
แค่นี้มองกันแล้วตายอีกอะ
กูจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแบริวมากลัว
มึงไปหาปืนกันจากไหนวะไอ้สัส
นี่ไงแบริวมาร์ค
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
ไกลโพด
ไกลมาก
แต่แต่แล้ว
<laughs> เอาเพลงมารีมิกกันได้ไงวะ
แต่แน่แน่แน่
อะไรวะเออ
แน่แนว แต่แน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 วแต่แน่แนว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 อย่างงี้สิ
เออเอา
แม่เพลงนี้อะไรจบโคนันเลย
โอ้ยปืนไม่มี
เจ้าหน้าที่รีบจับแยก เสือหยอกหมาติดอยู่ในห้องน้ำเก้าชั่วโมงกินเลี้ยงไว้เล่น
เธออย่าง
เลี้ยงไว้กินละ มันมันมันทำเขาทำไมบอกว่าแมวยักษ์มันเป็นเสือหรือมันเป็นแมว
มันก็คือเสือดาวไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตกใจตกใจ เอ้ย
อ๋อ รอว่าได้ไหม
ฮะ
โอ้ละเลละเลโอ้
ได้แล้ววะ
เออ
ย
เออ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 กูจำท่อนนี้ไม่ได้ไอ้สัส
ตั้งรับแรก
จะทำยังไง
เอ็มสี่ แบริวครับ เอ็ม สี่ แรกแบริว
ไหนออม
ถามจริง
ออม
หมดแล้วเนี่ยของจริง
เออกูคนหนึ่งมันอยู่ในบ้านบ้านนี้บ้านกูบ้านกูบ้านกูบ้านที่กูมาคนหนึ่ง
กูไปละกูไปละ
รันแมทรันรัน
ไหนอะ โบสถ์อะนะ
ใครมา
กูกูกู
ข้างในอีกตัวหนึ่ง
ไหนวะ
กูยิงน็อกไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ข้างหน้าไหน อ๋อหน้ามึงนู่นนะ ซ้ำดี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหโคตรไกล
ในศพมีอะไร
เฮ้ ย
ไม่ได้ยิงใช่ไหมหนวด
เฮ้ย ไม่ไม่ใครใครยิงไม่รู้อยู่ฝั่งถนนทางกูเนี่ย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีรถทางนู้น มากู
เออกูเห็นละ
อ๋อเอ้ยมันจะมามันจะมารอเลย
มีรถมา
เออ
มาก็เหี้ยละหยอก
มีรถทางนี้ด้วยรถข้างนอก
เออมันออกว่ะ เอ้ยอยู่ในบ้านนั้นมีบ้านบ้านข้าง บ้านที่มันเข้าอ่ะเนี่ยสองหลังเนี่ย นี่ไงมันโดนยิง
เฮ้ยวงอยู่แถวนี้วะ แต่เราจะออกไงเราไม่มีรถ ใครยิงวะมันยิงเหรอ
เราไม่มีรถอะดี
ไม่ไม่ไม่ใช่ฝั่งพวกกูเรายิงไม่ใช่พวกเรายิง
รถ ไม่ไม่มึงเห็น mark เหลืองกูไหมมันมีบ้านนั่นแหละบ้านนั้นแหละ
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย
อ๋อ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อยู่
อยู่ใน mark ไหน
กำลังไปกำลังไป mark หน่อย
แม่เราลงจุดแล้วอ่ะ
mark หน่อย
ตายละ
อ๋อขอบคุณ
เอา ไม่ไม่มีรถว่ะกูหารถอยู่ตอนเนี้ย
ตัวนี้น่าจะคนละตี้เพราะมันตายเลย อยู่ดีแม่งวิ่งมาซัดกูเลยอะ
ใครมา
กูกู
airdrop หลังเราสองอันมึงหันดูดิเฮีย
อะไรวะ
ไปดิ
เอ็น อี หกสิบ
กูไปเลย
ไปดีรอยอะไรอะเงี้ย
ไหนวะหลังเรา
โอ้โห
หกสิบห้าห้าเนี่ยหันดิ
โอ้ยหกสิบห้าไม่เห็นวะ
ตามึงแตกเหรอหรือยังไง
แบบเวอร์ชัน special clip อะ ชุดดำเลื่อมๆอะแม่งเอ้ย
ปืนในนั่นแหละ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ปืนเอ็น อุ้ยอุ้ย
ตึ๊ด
เฮ้ยมีคนยิงกู
ที่ไหนหนวดทางไหน
ไม่รู้เก็บเสียง นู่นนู่นนู่นดูไกลๆนู่น
อุ้ยมันยิงกูเหมือนกัน เห็นละ
ว่า position นี้ไม่ค่อยดีแบบแมทแม่งหลังยิงว่ะมันบวกกันอยู่บนเขาอะในบ้านกูไปส่องกูไปบอก
ได้ ได้อยู่หลังไม่เห็นหลังไม่เห็น
กูไปส่องในหมู่บ้าน
ไปแล้ว
กูไปส่องในในบ้านไม่เจอใครเลย
เออไม่เจอแต่ว่าเราเล่นนี้ก่อนหลังหลังมันยังไม่มาหรอก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีเสียงปืนอยู่เนี่ย มันมีเสียงปืนอยู่
อุ้ย
โอเค
อุ้ย
เนี่ยเราเล่นมุมนี้ได้เยอะ
มีคนอยู่บ้านนี้
มุมนี้
โซนนี้ เราต้องระวังกันสักหน่อยละมาร์คสี่
ไหนวะ เหมือนมีคนมาแล้วคนมาฟังแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเฉย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ให้มีคน
เลย
รถออก
เฮ้ยปิดออโต้จูนก่อน
รถออกรถออก
ไอ้ควายเหมือนหล่อ เหมือนหล่อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนยิงกู
ตำรวจบนเขาเหรอ
บนเขาบนเขาแมทมึงยิงตัวรถหรือตัวบนเขา
ไม่ในบ้านในบ้านในบ้านมี ในบ้านมีในบ้านมี
บ้านไหนอะ บ้านหนึ่งอะใช่ปะ
ใช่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 
บ้านมาร์คบ้านมาร์ค
กูเอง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 
อืมใครยิงเมื่อกี้
กูเราวิ่งไป
อ๋อเห็นแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเหรอ
เมื่อกี้มันแหลกเออ
ใช่ชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนมันออกเมื่อกี้มันค้างเรา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าน็อก
อุ๊ย
ไว้ใครขับรถ
เออ
เพื่อนมันกลับมาเพื่อนมันกลับมาเพื่อนมันกลับมา
เพื่อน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 มันเอาต้องรีบปิดอะ อ๋อหรือว่ามันไปกับเพื่อนแล้ว
ไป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 
ไม่ว่ามันไปรับเราวะ
วะพวกมึงไม่เข้า ไม่บอกอ๋อบางนนยังไม่ถึง
กูวิ่งอ้อมไม่อยู่
ระวัง ออมระวัง
มึงจอด
สวยเร็ว
เฮ้ยสวยริว น่าจะตัวนี้แหละ
มึงมึงจอดคันไหนมึงจอดคันไหนแมทคันแดงคันแดงหรือคัน
หรือเปล่าวะ นี่ไงคันข้างข้างหน้านี่ไงเฮ้ยมัน
มีอีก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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีอีกมีอีก
กูกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ออมข้างบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
You better
ข้างบ้าน
เห็นแล้วเห็น
run, run,
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แล้วเห็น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 แล้วยิงไม่โดนยิงไม่โดน
run.
เออ
เฮ้ยมีรถขับมาข้างบนเขา
You better run, run, run.
อุ้ย ไฟยิงกู
กูต้องปั๊มกูต้องปั๊มแป๊บนึง
ปั๊มไปกูโฮให้อยู่
ออมระวังเออเดี๋ยวกูโฮให้เข้ามาเข้ามามันข้างหลังมันไม่เอา
ซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิง
อุ้ยหลัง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 เขายิงเขายิง
อยู่ตัวไกลอยู่ไกลกูยิงกูยิงเอง
เออ
โอเค
มันมีตัวไกล mark ตรงนี้ด้วย ตรงเนี้ยเนิน mark สี่อ่ะ กูต้องเข้าแล้วเพราะมีคนอยู่บนเขา
โอเค
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ออมมึงต้องหาเออกำแพงอะไรบาง
กูหากูดูหลังบ้านแล้วไม่มีหลังบ้านไม่มี
เออ
อีกตัวกูหาที่มันยิงกูไปไหนวะ
มันวิ่งไป mark สี่อ่ะ
ฝั่งนอกป่ายิงมาแมทฝั่งทางสามร้อยยิงมา
เช็คบ้านก่อนไหม เฮ้ยบนบ้านมี
มันน่าจะอยู่หลังบ้านแหละเออ
บนบ้านบนบ้าน
เฮ้ยมันขอยิงกูมันโดนแล้วมันขอยิง
เอ้ยมันโดนมันโดนไฟมันโดนไฟขึ้นเล ยขึ้นเลยขึ้นเลย
You gonna feel like a psycho.
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกชั้นสองให้อยู่
อยู่ชั้นสองเหรอ
เออ อ๋อมันเจ็บแล้วขึ้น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 อ๋อ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เห็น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 
เตรียมขึ้นสุดเนี่ยในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องนี้
ดูให้อยู่ไม่เห็น
ในห้องนี้รอโดดรอโดด
เดี๋ยวเราจะโดดอยู่
โอ้โห แฟด
น็อกน็อก
กู
สวยสวยสวย
แฟดหน้าเต็มหน้ากูเลย
แล้ว
ระวัง
อีก
หลัง
ที่บนเขาวิ่งลงมาระวังบนเขาวิ่งลงมาระวังบนเขาวิ่งลงมา
ตัวมันอยู่ข้างนอกอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ข้างนอก
เห็นเห็นดอก
ไม่ใช่ตัวบนเขาอยู่ไหนวะที่
เช็คเขาด้วย อันนี้มันยิงมาจากข้างนอก
เฮ้ยมันคอกูอะ
มันไม่เห็นว่ะกูไม่เห็นว่ะกูหาอยู่
รถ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 มา
รถรถรถ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวรถนี่แหละเนี่ย
เออนั่นแหละหาอยู่นะตอนนั้น
คูณแปดมาดิ
ดิ่งกริ๊งปั๊มพลาสติกครับซิงเกิล
เราต้องไปว่ะ
มันมีรถอยู่มันมีรถอยู่เลยมีรถอยู่
ลับ
เออกูกูจอดกูจอดแค่รถเดียว
รถมันเนี่ย ใช่ไหม
มีคูณหกเหลือ
มีคันแดงอยู่ตรงนี้จอดหนึ่ง
มีกระเป๋าสาม
อู้
คูณหกเหลือ
ซอยจุ๊ แบบเต็มระบบ
มีแม็กแม็กเทพด้วย
ทั้งฮีทั้งฮวย
กูไม่มีไอ้นี่เลยว่ะไม่มี bandage first
ไอ้ควาย
aid เลยว่ะ
ครับคุณพร้อม
ควาย
เอา
เราต้องออก
พร้อมใน
แต่เรามีรถอยู่ใช่ไหม
Hold up.
มีรถแดงอ่ะ
ใช่ใช่มีรถแดง
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขอยิงขอยิงขอยิง
แวริวกระสุนเขียว
ขอบวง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  สิบห้าสิบห้า นี่นี่ขอบวงต้นไม้นี้ต้นไม้นี้เลยสวยสวยเจ็บมาก
เห็นแล้ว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 
ตายตายตาย
ไปไปไปกูไม่กูไม่มียาละปะปะ
ตายแล้ว
ตายเลยเหรอ
มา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 
ไม่มี first aid แล้ววะ
เดี๋ยวกูไปคันนึงพวกมึงเอาคันแดงนี้ออกไปเดี๋ยวกูไปคันแดงนี้ออก
เอาคุณหกเป้าครับคุณหกเป้ากูทิ้งให้แล้วเนี่ย
ไม่ก็ไม่เอาก็ไม่เอา
มีมีเจอมีกับตัว
กูได้คูณแปดละ
นี่มีมีมีรถสามคันเลยมีรถสามคันเลย
มีกับตัว
ไปไป
บักเร็วมึงจะขึ้นไหนมึงตัดสินใจสัตว์วิ่งเกินวิ่งเลย
ผมโฟกัสเกมอยู่อ่ะคุณแม่ใจเย็นดิวะ
งอย
เข้าบ้านนี้ก่อนแล้วกัน
งอยงอย
น่าจะมีนะบ้านนั้นอ่ะ
เออทิ้งแน่
กูเตรียมเคลียร์ไม้เลยจะโดนหัวกูก็พอพอแค่นั้นแหละ
เบิร์นเดดับ
โอ้โห
ไม่มีไม่มีมั้ง
เอาเอารถเก็บหน่อยเอารถเก็บหน่อย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูเอารถเก็บ
You better run run
เอ้ยลืมเก็บมาทางนี้เดี๋ยวโดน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 มันขอมันขอมันขอยิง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 
โกดังเล่นได้เออโกดังเล่นได้ เดี๋ยวเอาไปจอดนั่น
เฮ้ยแมทเข้าไปเข้าไปเข้าไป เนี่ยกูจอดตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
เออมึงอย่ามาจอดตรงกูเด้อ
ใคร
Take a love
ปล่อยมานี่มา
take a love
หอย
ว่า กูอยู่นี่กูอยู่
อยู่อยู่บ้านนี้อยู่อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
จอดรถมัน จอดแล้ว ถ้าโกดังมีเราไม่ทิ่มเนี่ยทิ่มเลยวะกูว่ามันบีบเข้าโกดังแน่
ไม่ไม่เล่นยากเฮีย
ใช่ไหม
ขอเล่นกับเมนโอก้ากันนะวะ
หาเก็บคิวข้างนอก
เอาเลยเอาเลย
มึงยิงหลังไหนนะ
ตรง mark ตรง mark
โอเคโอเคโอเค
mark หมดอะ
ทุกวันนี้ทำไมเขาฮิตทำพนันแท้วะในนี้
มาหอยทิ้งยาให้แล้ว
อะไรวะ
ยา
อ๋ออะไร ไหนอะ
เอา หลังรถไหม
หลังรถเหรอโอเค
เฮ้ยโกดังมี
เห็นแล้วหินหินหิน
โอ้ยิงเตลิด
โอ้ไกล
โอเคได้พอดีเลย
โอ้ยเยอะ
You better run run run
อุ้ย ทำไมมีขวายิงอ่ะเอาซ้ายยิงอ่ะ
ต้องเข้าอีกว่ะต้องเข้าวงว่ะแมทไอ้วงใกล้เราอยู่
น่ะเห็นไหมมันต้องเข้า
ไปเล่นห้องน้ำมัน
แล้วแม่ง
ห้องน้ำที่เป็นหลุมอะตรงไหนวะ
เฮ้ยมากูมากูขอบวงตรงนี้มากูมากูมีคน
ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้
แต่แต่มันต้องดูเนินก่อนดิ
เออ ไหนวะเรียว มาร์คมึงกูไม่เห็นวะห้องน้ำเหรอฮัลโหล
นี่นะ
เออ
นอกแล้ว
เจ็บเจ็บตาย
สวย
ตายตายตาย
ตรงไหนตาย
ตรงห้องน้ำบักเดียว
เออเออ
ตรงห้องน้ำมาร์คบักเดียว
ใช่โกดังยังเจ็บเลย
เราเหลือแต่ข้างบน เราเหลือแต่โกดัง
ไอ้เหี้ยผู้หญิง stream
ขับเอารถไปบังอยู่ตรงห้องน้ำ
อันนี้เยอะดีว่ะ
mark กูได้ปะ mark สี่อะ
ได้ได้เดี๋ยวกูไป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 
กูเจาะยางมันแล้ว
ไปกูไปด้วยกูไปด้วย
ไปพร้อมกันเลย
ไปขับไป
ริวมากับกู
อ่ะ
ริว
ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยู่สโกเลยเหรอวะ
ไปทางซ้ายดีกว่า ไปนี่ดีกว่า
ห้องน้ำไกลเหรอ
โอ้โหไอสัตว์เราไม่พัง
เออเออเออห้องน้ำไกล
รถมันไม่แรงพอเฮียเอ
อุ้ย แมน้เร็ว
ย ได้อยู่ได้อยู่ไม่แม่นหรอกเอสเคอะ
ทีมทีม เฮ้ยมีคนนอนอยู่ไอจิ
เฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าตัวใหม่
ตายแล้วไอสัตว์ ตายแล้ว
ๆแม็กเดินซ้ายนี้เดินซ้ายก่อน
ครบครบ เฮ้ย เอเคให้กูหน่อยเถอะโอ้มาดิวะเอเค เออาร์ไปเหี้ย
มึงอยู่ไหนไอ้เฮียหาดิ เดี๋ยว
เดี๋ยวกูดูบ้านข้างหน้า
โกดังโกดังยิงก็พวกนี้อะโกดังยิงก็พวกนี้ เหี้ยจ่อยางยับเลย
โดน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 กระดังโดนสองนัดขานัดนึง
เดี๋ยวกูดูบ้านข้างหน้า กูดูบ้านข้างหน้านะ
ตรงโกดังวิ่งไงอะตรงมอไซค์อะมันจะวิ่งไปมอไซค์ตรงเนี้ย
อุ้ย กูไม่เห็นวะแล้วทำไมต้องยิงโดนกูวะอันนี้มันอยู่ไหน
ขวาขวา
โกดัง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 
รถมันจะระเบิดแล้วรถ
อยู่ขวา
อุ้ยมีตัวนอนมีตัวนอนมีตัวนอน บนหัวเรามีตัวนอนเพื่อนอย่าขึ้นไป
หลังหิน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 ช่วยช่วยช่วยข้างหลังก่อน
เอ้ยกู
ล็อกแค่ตัวเดียว
ปั๊มก่อนแป๊บนึงปั๊มก่อนปั๊มก่อน
นวดนวดข้างหลังมา ใกล้ใกล้
เออ
ตายตาย
สวย
โอ้มันเนี่ยหลุดไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
ช่วยจีหน่อยดิสโมกไปสโมกไป
อ๋อกูเห็นแล้วตอนเนี้ย
สมองปะสมองอะไรสมองอะไร
ไอจี
อีกนัดเดียวตายอ่ะข้างบนอ่ะ
สมองตรงสมองอีกอะตรงต้นไม้ข้างหน้ากูได้ปะ
หลังยิงว่ะ
ได้ได้
อยู่ดูขวาตรงนี้นะตรงนี้นะ ต้นไม้ขวา
ไอ้เหี้ยกูเน็ตหลุดกูว่าอยู่ทำไมกูยิงไข่ไม่โดนเลยเหี้ย แม้มันชุบหน่อยดี อ้าอยากเล่น
เออเออล็อกล็อกล็อกหนวดล็อก
อยากเล่น
ล็อกอยู่
เหลือสามคนเองเหลือสามเหลือสี่คนสามคนเอง
หลังเรากูว่า
เหลือแต่ข้างหน้าเหลือแต่ข้างหน้าเหลือแต่
ใช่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 
กูก็ค้างเหมือนกันวะออม
ใช่เหรอ ไม่ใช่
กูก็ค้าง
กูเอ้ยกู
แมท
เหมือนกันวะ
แมทมึงฟังดี
ทุกคนทุกคน
เออ
เออ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอเค
ๆมีเออมีซ้าย
เหี้ยกูเห็นได้มึงหน้าตามต้นไม้อะไอ้เหี้ยกูกดยิงยิงยิงเขาแม่งไม่มีใครน็อกเลยอ่ะ
น็อกแล้วน็อกแล้ว ตรง mark กูอะ
บ้ามาดีแม่งน็อกหรอก โอ้ขอร้องไหลจะยังไม่ได้ยิงเลย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้เดี๋ยวกู
ตอน
ไว้ตรงสโมกปะ
ดูขวาให้ ใช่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  อยู่ตรงสโมกแล้วก็สโมกสองฝั่งเลย
เออ
เจ็บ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 
ไม่มันกูกูเข้ามานี้กูได้ไหม
ตรงนั้นมีสองตัวทางขวา สวย
นี่ไงเป็นไง
ว่าตรงนี้ตาย
ไปวงเข้าแล้ว
มันน่าจะนอนวะ
ใช่ใช่
มันน่าจะนอนวะออม
วงบีบแล้ว
เออวงบีบมันนะดิ เอาเราถอยหลังมาเข้าวงก่อนออม เอ้ยมึงโฮไว้ก่อนก็ได้เพราะว่ากู
ไม่หลุดจากเราวะ
ล็อกไม่ได้
โอ้ไว้กูไว้กู
มันเหลือตัวเดียวเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยนั่นไงนู่น
อยู่ไหน
ห้องน้ำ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 
ห้องน้ำหน้ากูเออ
เอ้ยเฮียเหลือตัวนี้เหรอ
เออ
ยิงกันไป
ยิงไว้ยิงไว้
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว อีกนัดเดียวเพื่อน
เห็นแล้ว
หลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังห้องน้ำ
อ๋อยังไม่โดนนี่หลังห้องน้ำแหละแม่ต้องก็ยีพังก็ยีพังไงมันก็เยียนแหละเจ็บมากเจ็บมาก
โอเค
ๆไป
ฮิวกูบอกแล้วตุ๊จีนมันทำช่วยเราได้ เศษเสื้อตุ๊จีนเป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม
อหย่าง อหย่างวะ
ไงน้องๆพี่ก็มาปะวะ
เออก็มาดีวะ
ทำไม เอ็ม เอส ซี นี่ผมใช้ไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
ฝีมือผมก็มีว่างผมว่า